โอ้โห ไปถึงวัดเชียงมั่นแล้ว
ฮะ ใช่ครับผม
เจอป้าแดงแล้วป้าแดงนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะ
เจอป้าแดงเรียบร้อย เขาเป็นใครครับ
เป็นผู้นำชุมชนเชียงมั่นเลยนะครับ
อ๋อเป็นถึงขนาดนั้น
เป็นผู้หญิงกำคุมอำนาจอยู่นะเออ
อ๋อ
แล้ววันนั้นที่ไปนะครับ มีญาติน้องน้องฟ้ามาจากนครพนมเยอะมากเลย
อ๋อครับ
มาทำบุญกันที่วัดเชียงมั่นนี่แหละ
ครับผม
น้องฟ้าบุกโรงครัวไปหาเสียงใหญ่เลยครับ
<laughs> สายไปเลยครับน้องฟ้าครับเพราะผู้ว่าเขาเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แข่งร้องเพลงแข่งร้องเพลง
อ๋อแข่งร้องเพลงเหรอกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่ได้เลือกผู้ว่าผู้ว่าเขาผ่านไปแล้ว
อ๋อ โอเคครับผม แต่ว่าจากข้อมูลนะครับที่เราทราบกันมาคือวัดเชียงมั่นเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่แล้วก็มีความสำคัญมากๆในจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว
อืม อ่าถูกต้องเลย
นะครับผมจริงๆแล้วเป็นชุมชนที่น่ารักมากๆด้วย
น่ารักอุ้ยนี่ถ้าเกิดเขาได้เงินล้านเขาบอกว่าเขาจะเอาเงินทั้งหมดเนี่ยไปรีไปแบบทำโครงการรีไซเคิลขยะ
ครับ อ๋อ
เออคือพัฒนาชุมชนอ่ะชุมชนชุมชนเขามีทั้งโรงเรียนด้วยมีทั้งวัดด้วยนี่เขาเป็นชุมชนน่ารัก
เป็นพัฒนาชุมชน มีวัดด้วย
นะ
อ๋อโอเคครับสมมติว่าใครที่ไม่เคยไปนะครับครั้งหน้าถ้าคุณไปเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะไปที่วัดเชียงมั่น
ใช่
นี้ด้วยกันแล้วกันครับตอนนี้เราไปชมกันก่อนดีกว่า
แล้วก็เอาใจช่วยน้องฟ้าด้วย ครับผม
ไปชมกันก่อนดีกว่านะครับบรรยากาศเป็นยังไงครับ
โอ้ ไปกินอาหารนะฟ้า มาเลยมาเลย
ได้กลิ่นใช่ไหมคะ
ใช่
เดินไปทางนู้นดีกว่าค่ะ
ตรงตรงนู้นก็มีอะไรกันอ่ะ
มาทางนี้กัน เพราะว่าเขากำลังทำอาหารกันอยู่ค่ะ
โอ้โห อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
มาทางนี้เลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วมีอาหารหิวข้าวนี่เดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนะคุณผู้ชมนะหิวมากเลยอ่ะตอนนี้ฟ้าก็จะพาไปกินอาหารโอ้ยหิวมากเลย
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นครพนมครับลากับฟ้า
สวัสดีค่ะมาเยี่ยมน้องฟ้าค่ะ
นี่นะคะ
อุ้ยตอนนี้หนูหนูหนูเห็นอาหารนะหิวข้าวมากเลยอ่ะตายแล้วอาหารโปรดของหนูเลยอ่ะ อันนี้เป็น
เป็นคุณคุณตา
คุณตาอุ้ยคุณตายังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ ตายแล้ว เออมาเชียร์น้องได้ได้ดูน้องฟ้าจากรายการกิ๊กดู๋บ้างไหมคะ
ดูครับดูประจำ
ค่ะให้กำลังใจ
อ่าก็ เชียร์ และสด
อย่างนี้ต้องให้คนนครพนม เชียร์น้องฟ้าด้วยเหมือนกัน
ครับผมครับแล้วกลับไปก็จะเอ่อจะไปประชาสัมพันธ์ให้
ทางจังหวัด อ่าอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้มาทำอะไรคะ
เอาวันนี้มาทำบุญครับ
ค่ะวันมาทำบุญไกลนะคะอันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาได้สองวันแล้วครับ
โอ้โหกลับเมื่อไหร่คะ
กลับอ่าวันอังคารครับ
อุ้ยพอดีเลยค่ะกิมกิ้วกลับด้วย
จ้าได้ครับ
ค่ะอุ้ยหิวมากเลยอะค่ะ
ทานไหมครับลองทานดู
อุ้ย นี่ เดี๋ยวนะนี่ หมูคะ อุ้ยตายแล้วเกรงใจจังเลยอ่ะ อุ้ยอยากเอาหน้าไปซุกกับวันนี้โอ๊ย อยากเอาหน้าไปซุกกับอันนี้มากเลยอ่ะนี่นะ ฟ้าฟ้ากินข้าวไหมคะไม่ต้องกินเดี๋ยวเราอุ่นหุ่นหุ่นเราจะไม่ดีเราต้องกินกับข้าวเหนียวอย่างนี้
นี่ค่ะ
อ่ะฝาก
ได้ค่ะ
ฝาก อันนี้ ไปเลย วัดที่นี่นะไม่ใช่วัดธรรมดานะของกินเยอะมากค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมนะคะมาที่ชุมชนเชียงมั่นนี่นะคะต้องเข้ามาในครัวแต่ว่าที่นี่แบบมันระดับ exclusive มาก
อ๋อเดี๋ยว นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกแดงค่ะพี่กิบกิ้ว
อันนี้เป็นน้ำพริกแดงแดงจริงด้วย นี่ นี่เราต้องกินอย่างนี้วิธีการกิน เราต้องอุ้ยมันร้อน นี่วิธีการกินเราต้องกินอย่างนี้เพื่อซึมซับรสชาติของอาหาร ไม่เผ็ดนะคะ อร่อยมาก อืม
อร่อย อร่อยไหมคะ
นี่ อร่อย มันเผ็ดมากเลย
รส นี่ค่ะ
มันเผ็ดมาก
เผ็ดหรือว่าร้อนคะ
ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็ร้อนหมูก็ร้อน อืมแต่อร่อยมาก วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยอ่ะ
เยอะมากครับ
อย่างนี้เราก็ขอตังค์นักท่องเที่ยวได้ดิ
ใช่ค่ะ ฮะ
มาได้ครับมาได้
ขอไม่ได้ค่ะขอไม่ได้
เข้ามาที่มาขอเพื่อมาทำบุญครับ
เอาเหรอ
วัดเชียงมั่นเป็นวัดแห่งแรกของเชียงใหม่นะครับ
อ้าวแล้วขอตังค์ไม่ได้เหรอ
ครับผม ขอตังค์มาได้ถ้าถ้าจะขอตังค์ต้องเอากองมาตรงนี้
ฮะเอากล่องมาด้วย เอาอะไรนะ
แล้วพี่กิบกิ้วก็นั่งเอาละคะเอา
กอกอ่ะกอก
ก๊อก กะลาก็ได้พี่
เออ
โห
กำ
แล้วมันขอทาน
ภาษากระใช่ครับภาษากำเมืองว่ากอก
หรือว่า ก๊อกโอ้ยปวดหัว
เดี๋ยวหัว
เจ็บเจ็บหัวหนักขนาด
คือ ทำทำแต่แต่อยู่ในวัดฮ้อนก่อน
ร้อนร้อนมาก
ฮ้อนเพราะเป็นวัด
แล้ว โอ้ใช่เป็นเป็นเป็นวัดนี่นะเขามานี่เขาก็
ส่วนมากจะสิ่งสถิตตรงไหน
ปล่อยนกปล่อยปลาถูกไหม
ถูก
นี่นะ เราอยากทำบุญสะเดาะเคราะห์ใช่ไหมเป็นการปล่อยนกปล่อยสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เราก็จะไปเอานกกัน
ครับ
ค่ะ
นี่
เพิ่นฮ้องว่าปล่อยนกเพื่อสะเดาะเคราะห์
ฮะ ปล่อยนก เออเพื่อสะเดาะเคราะห์เราจะมาทำบุญกัน
ถ้ากำเมืองเปิ้นว่า กำเมืองเปิ้นว่าอยู่ดีมีความสุข
เขาบอกว่าถ้าปล่อยแล้วจะเป็นอิสระนะ
อยู่
อืมเอาลองบินลอง
อ๋อ
ใช่
บินเหมือนนก
อยู่ดิ
ลองบินบินขึ้นไหมคะ
ผมไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นปลานกดีกว่า ไม่ขึ้นละปลานก
เดี๋ยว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 
ฮะ
เดี๋ยวแม่ค้าตื่น
ทำไมอ่ะ
จะไปขโมยเหรอ
เราต้องย่องย่องไปขโมยเอาของเขา
ได้ค่ะ
ทำไมไม่ซื้อเอาอ่ะ
นี่อย่าไปให้เขารู้ ว่าเราจะมาขโมยนกเขา นี่มีกี่คนหนึ่งสองสามสี่ก็สี่ตะกร้า
เอาอันนี้ดีกว่า
อันนี้ค่ะ
เฮ้ยเสียงดังเสียงดังเสียงดัง เสียงดังเสียงดัง เราต้องอธิษฐานอะไรก่อน
ใช่อธิษฐานก่อน
ใช่ อธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนให้
เดี๋ยวดึงผิดละ
อ๋อ
เออถูกละ
อย่างนี้นะเราต้องอธิษฐาน
อธิษฐานว่าไงขอให้สวยอย่างนี้ตลอดไป
ใช่โหก็ไม่มา ก็ไม่สวยอย่างนี้ตลอดไปไหมมันก็ควรมีการพัฒนาบ้างอ่ามีกี่ตัวจะมาปล่อยนกปล่อย
หนูก็ไม่เคย กัน
นี่ว้า
อุ๊ยหนู
วออกไปแล้ว
แล้วขโมยแล้วตอนนี้จะเอากลับไปยังไงเนี่ย
อ้าว อันนี้เขาจะมาเก็บตังค์เราไหมอ่ะ
ก็ทิ้ง ถ้าไปคืนก็เก็บตังค์ดิ
ไม่ก็ไปคืนเขาแล้วก็บอกว่านกมันหายตัวได้
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่คุณพี่คะ เนี่ยนกมันหายไปไหนก็ไม่รู้หนูยืนถือเฉยๆเนี่ยแล้วนกมันก็หายไปเลยหนูไม่จ่ายตังค์นะเพราะว่าอยู่ดีๆนกคุณพี่ก็หายตัวได้ไม่จ่ายตังค์แล้วไปเลย โอ้โห ตายแล้ว นี่สีสวยไหม
ดอกใช่ไหม
ดอกสวย
นี่
ระวังน้ำ
เขาเรียกว่าดอกกระดาษ
ก็ดอก
ฮะไม่ใช่
ใช่ปะ
ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ
เฟื่องฟ้าไง
มันเฟื่องฟ้าที่ไหนนี่มันเฟื่องชมพู
นี่เฟื่องฟ้านี่ดินนี่ดอกเฟื่องฟ้านี่ดิน
เฟื่องดิน
เฟื่องดินเฟื่องฟ้า
นี่เฟื่องฟ้า
ฟ้า
ก็ถูกเฟื่องฟ้า
โอ้ย นี่เรามาเมาส์ดีกว่าคู่ต่อสู้คู่แข่งของเราเป็นไง
ครับ
ค่ะ
บ้าง
ก็ สำหรับกำแพงเพชรนะคะก็จริงๆแล้วเขาก็น่ากลัวนะพูดถึงอะเขาน่ากลัว
อืม
เสียงเพื่อนดีเนาะ
เสียงดีแต่ถ้าถามว่ารอบนี้กลัวไหมไม่กลัวค่ะ
ใช่
เพราะเชื่อว่าถ้าเรามัวแต่กลัวเขาอะเราก็ทำไม่เต็มที่อยู่แล้ว
อืม
ไม่เคยกลัวค่ะแข่งมาจริง้
โอ ไม่เคยกลัวแล้วพี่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 กรณ์กลัวปะ
เห็นไหม ส่วนผมอ่ะมากลัวบ่เคยกลัว
บอกเคยกลัว
ไปทุกครั้งก็ สบายมากอยู่แล้ว
เอา
พกใจมาอย่างที่น้องฟ้าว่า
อ๋อพกใจไปเต็มร้อย
ต้องชนะแน่นอนครับผม
ๆใช่ค่ะ
เต็มร้อย
เพราะว่าเรามีเทคนิคของฮู้แล้วว่าจะต้องอย่างไรห้อง
อ๋อ ขิง
ก็ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะว่าเราผ่านมาสองรอบแล้ว วัวก็ขี่แล้ววิ่งก็วิ่ง
ก็วิ่ง
วิ่งก็วิ่งแล้ว
แล้ว
แล้ว
จะได้รู้เทคนิคด้วย
นี่ต่อไปเขาให้ตะกายตึกนะ
ฮะ
จะบ้าเหรอ
ตะกายตึกแล้วก็ร้องเพลงไปด้วย
หนูนึกว่าให้ดำน้ำร้องเพลง
เฮ้ยนั่นทำได้แล้วนั่นก็จะมีมีในด่านต่อไป
ไม่เอาแล้ว
ถูกไหม ไม่ไม่กลัวไม่กลัวใช่ไหมคะฝากบอกอะไรถึงถึงเขาบ้าง
ใช่ค่ะ ก็อยากจะฝากบอกกำแพงเพชรนะคะว่า
กำแพงเพชร
ยังไงแล้วเนี่ยก็อยากจะให้สู้เต็มที่เหมือนกันค่ะเพราะว่าวันนั้นอะเชื่อว่ามันเป็นมวยที่ถูกคู่อะหนูเชื่อว่ามันหนักทั้งคู่อะยังไงก็เจอกันค่ะ
อ่า เออเจอกันนะกำแพงเพชรนะนี่ฉันต้องอวยเชียงใหม่ไว้ก่อนนะ
เอากล้วยมาฝากหนูด้วยนะคะกล้วยตากกล้วย
แล้วเอาแค่หมูไปแลก
กล้วยอะไรเนี้ย
อวย
กล้วยกล้วย
กล้วยไข่
อวยไข่
กล้วยไข่
กล้วยไข่
อืมกล้วยไข่
แล้วก็มีอะไรเยอะแยะเลยที่เขาขายตามข้างทางกำแพงเพชร
ใช่ ไปแวะซื้ออยู่
นี่ไง
แวะซื้ออยู่นะคะ
เอ่อกล้วยไข่เงาะอร่อย
มิเงาะมีด้วยเหรอ
ฮะ
เงาะ
ไข่แดงแหล่งธรรมะ
แล้วนี่มันจังหวัดไหน
นี่ไงความขวัญจังหวัดกำแพงเพชร
ใช่เหรอ
ใช่เหรอคะ
กล้วยไข่เงาะอร่อยไข่แดงแหล่งธรรมะฉันเรียนมาฉันอ่านหนังสือความรู้รอบตัวมาเยอะฉันรู้
โอ้โห
เชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่อ่ะ
อะไรเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่ก็อันนี้ไงส้มโอขาวลูกสาวหมวย
อื
อืม
ใช่
เก่งเนาะ
ใช่สิอ้าวแล้วตกลงเขาต้องบอกว่ายังไงคำขวัญจังหวัดเชียงใหม่
ดอยสุเทพเป็น
ดอยสุเทพเป็นสี
เป็นสีประเพณีเป็นสง่า
สี ประเพณีเป็นสง่า บุพา
บุพ
บุพา
ชาติ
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 ล้วน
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 งามตา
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 งาม
งาม
งามล้ำค่
งามน้ำค่า
ล้ำค่า
านคร
ณครพิงค์
นครพิงค์เห็นไหมฉันรู้
อันนี้ค่ะ
อันนี้ตามเขาก็เหอะ
อ่าคนเดียวรอบ
อ่า แล้วนี่อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ผมว่าจะ
พระธาตุค่ะเพราะว่าจะมีตรงนั้นที่เขาบอก
เออจะมี
พระเจดีย์ช้างล้อมนะคะ ก็ติดตั้งเมื่อพศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ้ยเลขหายอ่ะ
นี่ก็
อ่า
สามสิบเก้าค่ะ
เก้า
หนึ่งพันแปดร้อย
หนึ่งแปดสาม
หนึ่งแปดสามเก้า
เก้า ที่ป้าแดงบอกไงว่าเป็นเจดีย์ของที่ประทับของพญาเมงรายแล้ว
พญามังราย
ค่ะ
ก็เขาสร้างเจดีย์ครอบอีกทีหนึ่งแล้วก็พญาเมงรายก็ไป
พญาเมือง
ตั้ง
พญาล่วง
เมือง
สามพระองค์
อ๋อ
ค่ะ
พญาเมืองรายพญาเมืองแล้วก็พญาลวก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวงั้นเรามาขอพรกันดีกว่าเออใครอยากได้อะไรก็ขอพรเนาะแต่ว่าได้จริงใช่ไหม
ได้ ค่ะ
ได้จริงงั้นขอ
งั้นพี่กิฟกิ้วต้องขอให้สวยขึ้นนะคะ โอเคป่ะ
นี่ยากแล้วซื้อปืนให้ฉันง่ายกว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวไปซื้อเลย
โอ๊ยพูดเล่นไหม นี่จริงจังจริงจัง
ตื่น
โอ้ยไม่ใช่หมา อะไรคนง่วงนอนเนี่ยกินอิ่มแล้วเนี่ย
พี่ฟังหนูหน่อยดีหนูจะมีอะไรมานำเสนอพี่
อะไรนำเสนออะไรง่วงนอน
พี่กิ้วตื่นก่อนค่ะตื่น
โอ้
โอ้
ก่อน
กินข้าวซอยเยอะดิ
โอ
สงสัย้พี่เขาอืดแล้ว
ย อิ่มมากจะหลับ
อุ้ยเป็นขาหมูเลย
โอ้ย
ฮะ
หนูมีอะไรจะนำเสนอพี่ค่ะ
นำเสนออะไร
ตอนนี้หนูไม่มีที่ไปแล้วค่ะพี่
ไม่เป็นไรอะ ง่วงนอนแล้วเลยจะค่ำแล้วง่วงจะนอน
เออ หรือว่าหักเงินเดือนพี่เขาก็ได้
โอ้ยไม่หักไม่หัก
ตื่นตื่น
โอ้ย
ไม่ตื่นแล้วนะ
ไม่ตื่นน้องค่ะ
อ่ะตื่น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 แล้วตื่นแล้วอย่ามาหักเงินเจ๊ ตื่นอ่ะไปไหน
เดี๋ยวเราจะไปที่โรงเรียนยุพราชวิทยาลัยกันค่ะ
ไปโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยอันนี้เป็นโรงเรียนที่เคยอยู่มานี่
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
เป็นโรงเรียนที่หนูเคยอยู่มา เพราะว่าหนูมีความผูกพันกับโรงเรียนนี้มาก เพราะว่าหนูเรียนตั้งแต่มต้นจนถึงมปลาย คือเป็นลูกหม้อเลย แล้วก็หนูก็อยู่วงดนตรีที่นั่นด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อมีวงดนตรีแล้วนี่ไปเจอจะเจอวงดนตรีหรือเปล่า
วงดนตรีลูกทุ่ง เจอค่ะ
ต้องเจอนะถ้าไม่เจอนี่ฉันฉันกลับเลยนะฉัน
นัดคิวไว้แล้ว โทรนัดไว้แล้วค่ะ
นัดคิวไว้แล้ว
ใช่
มีมีเด็กนักเรียนมันก็ต้องมีแบบเด็กนักเรียนถูกไหม
ใช่ มี
เออ
ผู้ชาย
เออที่ที่ที่แกบอกที่วัดไงที่บอกว่ามีนักเรียนมาซัมเมอร์
ใช่ ใช่ นักเรียนมหกซัมเมอร์แต่หนูว่าเขาเลิกกันแล้วค่ะตอนเนี้ย
โอ้ยยังไม่เลิกสิ
อ๋อเหรอคะ
ไม่เลิกไม่ไปอ่ะเลิกแล้วก็ไม่ไป
มีค่ะ
อ๋อ
มีมีเด็กผู้ชาย
มีใช่ไหมอ๋อมีนักเรียน
มีอยู่ใช่ จะพาไปที่วงดนตรีนะคะ เพราะว่ามีโชว์พิเศษ เดี๋ยวจะให้ฟัง
โชว์พิเศษ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคงั้นไปเลยพี่ พี่รีบไปเลยเร็วๆไฟแดงก็ช่างมัน
อ่ะ
ขับไปเลย แล้วแล้วเริ่มเข้าเข้าวงเนี่ย ได้ยังไงครูเห็นแววหรือว่าอะไรยังไง
ก็คือครั้งแรกเนี่ยก็เพื่อน เพื่อนหนูเขาก็อยู่ในนั้นแหละค่ะ
อ่า
ใช่แล้วก็แบบไป คือเพื่อนเขาก็ชวนแหละ แล้วก็อีกอย่างก็คือป้าแดงเขาก็แบบ เออ
เขา
สนับสนุน
คุยสนับสนุนใช่ใช่
ก็เห็นแวว คือป้าแดงนี่เห็นมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะทุกทีก็ร้องเล่นอยู่บ้าน
เออ
ไม่ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้แบบคิดจะประกวดอะไรเงี้ย เพราะว่าอาย
ร้องตามโอ่งตามไห
ใช่ อายชอบร้องในห้องน้ำค่ะ ทุกวันนี้ก็ร้องในห้องน้ำอ่ะหนูพูดจริง
เออ เออหมายถึงแบบซ้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
อืม
อาบน้ำห้าทุ่มเที่ยงคืนใครเขาจะหลับหนูไม่สนเพราะว่าบ้านหนู หนูร้องจริงๆนะหนูพูดจริงๆทุกวันนี้ก็ร้องในห้องน้ำเพราะว่าหนูคิดว่าร้องเพลงใน
เออ เออ
เพราะหนูมีป้าเป็นประธานกลุ่ม
ห้องน้ำอ่ะ มันเพราะที่สุด
เพราะว่าเสียงมันก้อง
จริงๆใช่ มันเพราะที่สุดแล้วก็แบบเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยหนูชอบร้องไห้มากห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย
อ๋อร้องไห้เป็นเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
ร้องไห้ไม่ไม่เป็นเพลงแต่ร้องอ่ะจนแถวที่บ้านอ่ะเขาแซวว่าเออเนี่ยโตมาเป็นนักร้องแน่เลยอะไรเงี้ย
เออเพอร้องบ่อยร้อง่เยอะ
ใช ร้องทุกวันห้าทุ่มปุ๊บร้องละอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ใช่
เออ แล้วลงแล้วแล้วแล้วเราจุดเริ่มต้นคือเราร้องเพลงได้ยังไงคือแบบเราร้องไห้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะมันก็ไม่เกี่ยวหรอกคือหนูชอบ
หรือเราชอบร้องเพลงในห้องน้ำตั้งแต่เด็กอะไรอย่าง
ใช่
ก็ได้
เงี้ยเหรอ
คือเมื่อก่อนอะตั้งแต่แรกนี่คือแบบว่า
บันดาลใจ บันดาลใจ
หนูก็ฟังเพลงอะเพราะว่าอยู่กับย่าแล้วย่าเขาก็แบบเปิดเพลงลูกทุ่งฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วก็ฟังเพลงแรกที่หนูร้องเล่นๆนะคือเพลงของพี่แอร์สุชาวดีเพลงติดล้อวิชาลืม
อ่าร้องสิ
จริงหนูก็ร้องเว้ยหนูก็จำไม่ได้แล้วว่ามันนานอะ
รู้อยู่เข้าสอบ
เพลงเออติดรอวิชาลืมเออคุ้นๆนะ
ใช่ ใช่แต่ว่าก็ร้องเล่นๆค่ะแล้วคือแบบมาถึงก็เพลงของพี่ตั๊กแตนอะเพลงขอจองในใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
ก็จะแบบร้องเพลงเล่นๆคาราโอเกะอะไรเงี้ย
นี่ส่วน เรา เป็นสายลูกทุ่งมาเลยเพลงสากลร้องไหม
ใช่ สากลไม่ชอบพูดตรงๆไม่ชอบภาษาอังกฤษ
อ้าวไม่ชอบภาษา
เรียนมาก็ไม่เคยรอดเลยภาษาอังกฤษอะจะพูดจริง
เออเหรอ
<laughs> เป็นความใฝ่ฝันที่ไม่ชอบเรียนมาก
แล้วเพลงไทยสากล
เพลงไทยสากล
ก็ลองลองมา
เพลงสตริง
ใช่
ร้องค่ะประกวดเหมือนกันก็ได้ตลอดอ่ะพูดจริง
อ่าก็ได้ตลอดได้จนคนเขาไม่ไม่ให้
ไม่ให้ประกวดใช่ใช่
ไม่ให้ประกวดแล้วขอร้องให้ไปโชว์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือได้ร้องได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ระหว่างเวลาที่เราสมมติตอนเด็กๆเราประกวดร้องเพลงเวทีนี้แล้วพอเราโตขึ้นมาหน่อยเราเวทีนี้จนเราเจนเวทีเอ่อในเวในเชียงใหม่แล้วเราประกวดไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเวทีกิ๊กดูเป็นยังไงบ้าง
หนูคิดว่าเวทีกิ๊กดูเนี่ยถ้า มันมันเหมือนเวทีมันเป็นเวทีใหญ่เลยแหละเป็นเวทีที่แบบระดับประเทศเลยค่ะ ถ้าคุณไม่มีโอกาสอ่ะคุณไม่สามารถมายืนบนเวทีนี้ได้ง่ายๆนะไม่ใช่แบบเหมือนซื้อข้าวอ่ะอยากกินก็ซื้ออยากกินก็ซื้อแต่ว่าอันนี้มันไม่มีโอกาสแบบนั้นค่ะมัน
อืม เออ
มันอยู่ที่แบบว่านอกจากถ้าเรามีโอกาสได้มาอยู่ที่เนี่ยคุณต้องมีความสามารถที่แบบครบทุกอย่างคุณสามารถทำได้หมด
มันต้อง จริงๆร้องต้องได้เต้นก็ต้องได้ด้วย
ถ้าไม่ใช่ ถ้าแบบไม่เจนเวทีหรือว่าบางคนเจอกล้องเยอะๆอย่างเงี้ยเขาตื่น มันก็ทำให้แบบเหมือนจิตตกอ่ะเหมือนกังวลแบบเอ้ยทำยังไงดีอะไรเงี้ย
อืม อ่า อ่า
แต่แบบเมื่อเราแบบคุ้นเคยกับมันอ่ะหนูว่ามันก็เป็นเวที เหมือนเหมือนเราร้องให้ตัวเองฟังคนเดียวอ่ะคิดซะว่าเราอยู่ในห้องคนเดียวเราร้องคนเดียวเนี่ยมันก็จะมีความสุข
อ่า อ่า แล้วความฝันของเราอะว่าอนาคต เราจะต้องเป็นอะไรมองมองไว้ยังไงบ้าง
ก็ความฝันล่ะคะก็ คือความฝันเนี่ยหนูก็แบบว่าอยากเป็นนักร้องอ่ะอยากมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเพราะว่า
อ่า
เราก็อยากดูแลครอบครัวของเราอ่ะคือเขาแบบเลี้ยงเราตั้งแต่เล็กๆอะค่ะเราก็รู้ว่าแบบเออมันก็คงแบบลำบากนะกว่าเราจะโตมาอย่างเงี้ยเมื่อเราโตเราก็อยากมีการมีงานที่มั่นคงอ่ะขอแค่ไม่ต้องเป็นนักร้องไม่ต้องเป็นศิลปินชื่อดังก็ได้แต่ขอให้หนูมีงานที่แบบมั่นคงแล้วเราสามารถดูแลครอบครัวได้อะแค่นั้นก็
อืม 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 อืม
มันก็เป็นความสุขของเราแล้วก็เราก็ทำให้ที่บ้านเราอ่ะมี
วันนี้ไปวันที่เหรอ
อ่า
ความสุขด้วยหนูก็คิดว่าแบบนั้น
อ๋อ
เหลืองานอีเก
แต่ว่า
อืม
ในใจลึกๆก็อยากเป็นค่ะเป็นนักร้องเป็นศิลปินเนี้ย
เออ
วันนี้สิบห้า
ให้แบบคนรู้จักเป็นคนของประชาชน
อ่า
ใช่อยากให้มีชื่อเสียงเหมือนกันมันก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับครอบครัวเราด้วย
อืม ซึ่งตอนนี้กิฟกิ้วเชื่อว่าเอ่อ ฟ้าก็คงเป็นที่รู้จัก ของกลุ่มกลุ่มคนหนึ่งอย่างน้อยชาวจังหวัดเชียงใหม่เขาก็ต้องรู้แล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าฟ้าเป็นตัวแทนของจังหวัดเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออให้ ยังไงก็ฝากคนเชียงใหม่ช่วยให้กำลังใจน้องฟ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลย ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยังไม่จบครับแต่เวลาหมดแล้วโอ้
โอ้ โหจบเถอะครับแล้วเมื่อไหร่จะถึงกำแพงเพชรผมสักทีล่ะครับเนี่ย
ใจเย็นๆครับคุณปาล์มครับ
ทำไมอะฮะ
เรามีคนละตอนครึ่งเชียงใหม่ตอนครึ่งกำแพงเพชรตอนครึ่งยุติธรรม
งั้นงั้นแปลว่าถึงกำแพงเพชรของผมเนี่ยต้องตอนครึ่งเหมือนกันนะ
เอาได้เต็มๆเหมือนกัน
โอเคนะฮะถ้าได้ฟังอย่างนี้แล้วก็สบายใจนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ย้ำท่านผู้ชมนิดนึงนะครับผมถ้ารักใครชอบใครเนี่ยรักเฉยๆชอบเฉยๆไม่ได้
ตกรอบเอาเลยนะ
อาจจะตกรอบเดียวนั้นเลยก็ได้
โหวตด้วย
ใช่ครับโหวตยังไงครับฮ่องเต้ครับ
อืม อ่าไม่ยากเลยครับถ้าเกิดรักเชียงใหม่ชอบเชียงใหม่ก็โหวตเลยเจ้ากดหนึ่ง
ครับ ครับ
ส่งมาที่ สี่ เจ็ด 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 หก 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 ครับ
ครับผมและสำหรับฝั่งกำแพงเพชรนะครับผมถ้ารักถ้าชอบนะฮะพิมพ์สองนะครับแล้วส่งมาที่
น้องฟ้าน้องฟ้า ครับ
สี่ เจ็ด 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 หก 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 หรือง่ายๆคือ
สี่ตองเจ็ดตองหกไง
ใช่แล้วครับผมแล้ววันอังคารที่ เก้า เมษายนนี้นะครับผมอย่าลืมชมด้วยรอบชิงชนะเลิศ
โอ้โห
สงครามกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
สี่ทุ่มครึ่งอย่าลืมชม
สี่ทุ่มครึ่ง ครับ
แต่ว่าต้องพบกับเราสองคนแน่นอนทุกวันห้าโมงเย็นครับปาล์มฮ่องเต้อย่าลืมกิ๊กดู๋
ครับ ครับ
Today วันนี้ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี